จี้เลือกทำเป็นสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะทุกคน เรามาดูแม่เรากดปุ่มนะคะ ยามมาและยามเห็นถึงความไม่ปกติ ความไม่ปกติของรถคันนี้
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เขามีแขนที่สั้น
อาจ้าเก็บไว้ให้หน่อย
ทำเป็นผู้หญิงตัวเล็กแขนสั้นโอ้
ผู้หญิงตัวเล็กแขนสั้นยังไม่ถึงเลยอะค่ะ
ยังไม่ถึงเลยอะค่ะ
ยังหยิบบัตรไม่ถึงค่ะตัวเล็ก
ยาวเลยครับยาวเลยยาวเลยครับยาวยาวยาวเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ชนเรียบร้อยแล้วครับ
เนี่ยค่ะพอเราออกจากลิฟต์มานะคะทุกคน มันก็จะเห็นเลยคลินิกอยู่ทางนี้เลยคือเลี้ยวขวามาก็คือเจอเลยนะคะเราไม่ต้องแบบเดินเข้าไปข้างในหรือเดินไปทางไหนนะคะเพราะว่ามีคนเคยเดินไปแล้วค่ะ
เดินไปทางไหน
หลงเดินเข้าไปนู่นสุดเลย
วันนี้เราจะมาทำ RF lifting กันนะคะ โดยเครื่องที่คุณหมอจะใช้นะคะ มันเป็นเครื่องคลื่นความถี่ RF นะคะ มันจะมีความดูดๆนิดนึง แต่ไม่เจ็บนะคะทุกคน คือทุกคนนอนทำชิวๆได้เลย มันจะทำให้ดวงตาเราเนี่ยที่มันโรยๆล้าๆนะคะทุกคนดีขึ้น รวมถึงร่องใต้ตานะคะ คือเวลาเรากลบคอนซีลเลอร์เนี่ย มันก็จะชอบเข้าไปติดตามร่องใต้ตาอะไรเงี้ยนะคะ คืออันนี้เขาจะลดริ้วรอยแล้วก็พวกร่องพวกนี้ค่ะทุกคนด้วยการเติมคอลลาเจนนะคะ เพราะว่าไอ้คลื่นตัวเนี้ยมันสร้างคอลลาเจนได้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้คุณหมอก็ชมนะคะว่าตาสวยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าทำอันนี้เนี่ยมันจะทำให้พื้นที่ตรงใต้ท้องคิ้วเนี่ยมันมีความแบบเป๊ะขึ้นทุกคนจะทำให้ตาดูสวยขึ้นนะคะนี่คุณหมออธิบายว่าเนี่ยมันทำให้ตาดูปังปรีปังไม่ไหวปังแบบปังมากเลิศมากจึ้งมากใต้ตาคืออิ่มเอมทุกคนนอนเยอะ คือบรรยากาศคลินิกมันสวยมากอะทุกคน <laughs> คุณหมอมาแล้วค่ะ
มาถึงเขาก็จะเก็บผมเราเลยนะคะ แล้วก็ห่มผ้าอุ่นๆให้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนบลาอะไรแบบนี้ให้นะคะ เสร็จแล้วคุณหมอเขาจะคลีนหน้าเราค่ะ ก็คือใครที่แต่งหน้ามาเนี่ยเขาก็จะเช็ดเครื่องสำอางออกให้นะคะ
ขอแสดงความเสียใจกับผู้วายชนโอ้เหรอ
อ้าวยังอยู่ นี่มาดูใต้ตาหนู อันนี้นะคะเราก็จะทำใต้ตากันนะคะทุกคน
อ๋อไอ้ใต้ตาที่ค้ำๆนี่ไม่ได้แต่งใช่ไหม
ใต้ตา ไม่ได้แต่งค่ะ จริงๆแล้วเขาฮิตกันตอนนี้ฮิตใต้ตาดำ
อืมทำไมอ่ะทำไมทำยังไงถึงได้ดำอย่างนี้ได้
ไม่ได้นอนเฉยๆ ใต้ตา คือพอมีใต้ตาดำแล้วเนี่ย มันก็ดูเหมือนเราแบบเราทำงานหนัก ดูเหมือนแบบมันไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยแต่ถ้าเราใต้ตาใส
อืม แต่จริงๆแล้วเล่นเกมหนัก
จริงๆเล่นเกมหนักนะคะ แล้วถ้าเราใต้ตาใสแล้วเนี่ย เราจะดูเป็นคนที่แบบ กินน้ำ7 ชั่วโมง แล้วก็นอนหลับ7 แก้ว
ไม่ใช่
อันนี้ก็คือขั้นตอนการคลีนหน้านะคะ เขาก็จะเช็ดเครื่องสำอางให้ โอ้โห คือแบบเช็ดเบามือมาก คือเช็ดอยู่บ้านนี่เช็ดรุนแรงมาก ถึงได้รู้ว่าการคลีนหน้าที่ถูกต้องเนี่ยต้องคลีนหน้าอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าถูซะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการทำ RF นะคะ มันก็จะมีความแบบตึมๆๆๆๆ มันก็จะอุ่นๆใต้ตานะทุกคนไม่เจ็บนะคะ คือแบบนอนฟินเวอร์ดูจากหน้านะคะ โอ้โห นึกว่าหลับนะคะ นี่หลับจริงจัง ทำข้างนึงเนี่ยใช้เวลาไม่นานมากนะคะทุกคนแบบว่า สักประมาณสัก10นาทีนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าทำเสร็จข้างนึงแล้วเป็นยังไงนะคะ จี้ทำข้างขวาก่อนนะคะ ก็คือข้างซ้ายที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ มันมีความแบบเต็มขึ้นมาทุกคน มันมีความแบบใต้ตาเต็มมาทุกคนแบบไม่เจ็บตัวด้วย อันนี้คือฟินมากทำครั้งแรกชอบมากเลย
A few minutes later.
เสร็จแล้วนะคะทุกคน คือเอาจริงๆใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ เสร็จแล้วพี่เขาก็จะทากันแดดให้ด้วยนะทุกคน กรุบกริบกรุบกริบ <laughs> ฟิน